มีมุมของน้องภพให้เล่นด้วยเหรอ รีวิวทีออโต้สิงห์บุรี MG นะคะ ที่เรามาจอดชาร์จไฟนี่เราจอดชาร์จไฟอยู่ข้างล่างนะคะ น้องภพมีมุมของน้องภพให้เล่นด้วยเหรอ มุมเด็กเล่นแล้วก็มี ขนมมาม่าให้กินเยอะแยะเลย มีโกโก้โอนติน มีทีวีให้ดูนะคะ แล้วก็ มี น้ำนมเครื่องดื่มมินิบาร์เล็กๆ ที่สำคัญเนี่ยแหละ มีของเล่นให้เด็กเล่นด้วย นี่คือจอดชาร์จไฟได้เลยนะครับ ที่สิงห์บุรีนะคะ
แม่ครับ
ว่าไงครับ
แม่ ต้องอบ
เครื่องอบขนมพร้อมแล้ว
ไม่ใช่
อบอะไร
อบขนมปูกับขนมแครอท
ขนมแครอทอ๋อ
ไฟฟ้า อบขนมไฟฟ้า
โอเค อบอ่ะโอเคครับ <laughs> น้องภพอะจะมาเพื่อจะมาเล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ ขนมไม่กินเลยนะครับ เล่นอย่างเดียวเลยครับ
ไม่จะซื้ออะไรดี
และที่สำคัญนี่
ตรงนี้มันเลี้ยวเข้านี่
มาม่ายำยำ หมึกนึ่งมะนาวอร่อยมาก <laughs> หอม